เฮ้ย คุณอยู่ไหน
Who are you?
นายเป็นใครและนายมาจากไหน
Why are you here?
ไม่รู้เฮ้ย
Only for a few hours. No need to worry. I won't go far. I'll be back as soon as I can.
อะไรครับพี่ อะไร เฮ้ยใจเย็นเพื่อน อย่านะ เฮ้ย นี่นายเด็กเวท
Here, you must be hungry.
ขอบคุณ โอ้โห เดี๋ยวนะ หน้าตาและสีที่คุ้นเคย เฮ้ยทำไมอ่ะ จะกินไหม เอาไปเลย
I know you're watching. It's just a little creepy. Let me show you something.
โอเค
I held up the glass.
และหลังจากนั้น ก็วิทยุ ทำไมไม่เปิดวะ โอเคครับ เปิดสักที แต่ทำ
จะเป็นคนกล้าหัวใจนักบิดของ
นั่นน่าจะเป็น ดีเอ็น อาจจะไม่มีอะไรนะ กระโตะ เฮ้ย อุ้ย ไปละ ก็จะต้องใส่ชีวิต เริ่มไหนดูดิ อย่า อีกนิดเดียว แต่อันนี้ดีกว่า เฮ้ยฉันกวนมันเลยว่ะเฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย โยก หลังจากนั้นถอยดูดิ ทางโน้นน่าแสดงว่าโอ้ โอ้โอ้โอ้โห ฉันก็โง่ปกติ นี่สุดเถย แกเอ้ย ไอ้ เวลามี อย่างนั้น ไป ตายแน่เลย หมุนไปโกโก้ขันไป นี่ โน่นโน่นโน่นดู นะ ดูให้ดูอะไร เดี๋ยว ข่าวแล้วนี่จะไปบมันคือดีเอ็น ไม่ อย่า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  ไม่ มันจบแล้ว ลาก่อน ไปแต่กับหลังล็อกแจ๊กล็อกแจ๊ก สีสวยดีดิ นอนแป๊บ นายจะบอกว่านายขอโทษฉันเลยแต่ฉันไม่อยากโทษให้นะ ว่านายน่ะเปิดเขาและ มันนั่นคือใคร ฉันคือแบบไป แค่อยากจะบอกว่าสวัสดี เดี๋ยวนะ ภาคหนึ่งชื่อ น่าก็ หลอก อะไรวะเนี่ย ชีวิต ไม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย